ช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบกันค่อนข้างเยอะค่ะ คนที่มีงานบางคนก็ตกงาน บางคนบอกว่าหาเช้ากินค่ำหนักเข้าไปใหญ่ไม่มีจะกินเลยจะทำอย่างไร หน่วยงานต่างๆ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะ ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ซึ่งเราวันนี้เนี่ยเรามีอีกหนึ่งหน่วยงานที่ลงพื้นที่ช่วยประชาชนเช่นกัน นั่นก็คือคณะสว วันนี้มีการลงพื้นที่ค่ะ ไปมอบของไปมอบอาหารให้กับพี่น้องประชาชน ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่1เพราะว่าวันนี้เนี่ยท่านเดินทางลงพื้นที่ไปพบพี่น้องประชาชนเช่นกัน สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอ้อมคุณฝ้ายครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ท่านค่ะวันนี้ท่านได้ลงพื้นที่ที่ชุมชนไหนคะท่าน เห็นว่าลงไปตั้งแต่เช้าเลย
ครับวันนี้ สมาชิกวุฒิสภานะครับโดยผมเป็นตัวแทนนะครับ
ค่ะ
ไปลงพื้นที่ที่ชุมชนลำชะล่าโคกบ่าวสาวนะครับเขตบางเขนนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือลงไปตั้งแต่กี่โมงคะท่านคะ
อ๋อ เราเริ่มตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าครับ
ตั้งแต่ 10 โมง
ก็ไปถึง
อืม
ครับตามกำหนดการ 10 โมงเช้าแต่ว่าผมก็ไปถึง 9 โมงกว่าๆนะฮะก็ไปถึงก็ดำเนินการพบปะแล้วก็มอบถุงยังชีพให้พี่น้องในชุมชนนะครับ
ค่ะ
การลงพื้นที่ไปครั้งนี้คณะสวลงพื้นที่ไปทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชนบ้างคะ
อ๋อครับก็สืบเนื่องจากที่ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราทราบกันดีว่ามีการระบาดของโควิดรุนแรงมากโดยเฉพาะในกรุงเทพนะครับแล้วก็ทำให้มีรัฐบาล โดยสบคเนี่ยออกมาตรการควบคุมป้องกันเนี่ยค่อนข้าง เข้มแข็งนะครับก็มีมาตรการต่างๆทำให้การดำเนินอาชีพการประกอบอาชีพเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ไม่สะดวกเหมือนปกติ
ค่ะ
เราก็เห็นว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ที่อยู่ในชุมชนเนี่ยในกรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม ค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นผู้รับจ้างหรือผู้หาเช้ากินค่ำก็น่าจะมีความลำบากเพราะว่าการซื้อการขายก็ลดลงการดำเนินงานการจ้างหางานจ้างก็ต้องหยุดโดยอัตโนมัติก็จึงลำบาก
ค่ะ
สมาชิกวุฒิสภาก็เลยมีมติกันว่า ดังนั้นเพื่อบรรเทาทุกข์เบื้องต้นให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับด้วยความห่วงใยกับพี่น้องประชาชนนะครับก็เราจะช่วยเหลืออย่างไรก็เลยช่วยเหลือว่างั้นเราจะจัดถุงยังชีพให้กับ
ค่ะ
ครัวเรือนในชุมชนได้ประทังนะครับเพื่อเป็นอาหารที่ประทังช่วงที่จะต้องหยุดในเบื้องต้นหรือว่ากักตัวนะครับ
ค่ะ
อย่างชุมชนนี้นะครับมีทั้งพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้พิการผู้ป่วยติดืเตียงหรือก็มีผู้ที่ป้องกันตัวเองหรือว่าอยู่ในเสี่ยงนะครับไปรักษาหรือว่ากำลังจะไปรักษาในการติดเชื้อนะครับก็ต้องกักตัวเองเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อ ม ค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้รับความเดือดร้อนมากไหมคะท่าน หลังจากที่ท่านได้ไปสัมผัสมานะคะ
ครับเมื่อสักครู่เราก็ได้พูดคุยกันนะครับว่าชุมชนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างก็
ค่ะ
ถามว่าถุงยางชีพเนี่ย เขาต้องการไหมและมีความจำเป็นไหมเราคิดตรงไหมเขาบอกตรงเลยแล้วก็อยากจะให้มาแจก ทุกครัวเรือน เราก็บอกอ้าวเราก็แจกตามครัวเรือนที่เราได้ทราบยอดคือ163ครัวเรือน
ค่ะ
พี่น้องประชาชนเนี่ยมีทั้งหมด
อืม
1,097 คนเขาบอ
ค่ะ
ค่ะ
กว่าบางครัวเรือนเนี่ย ก็จะมี3ครอบครัว2ครอบครัว
อืม
อ๋อมันมีมากกว่านั้น เพราะว่าครัวเรือนหนึ่งเนี่ยอาจจะมี
ค่ะ
2-3 ครอบครัวก็อยากจะได้ทุกครอบครัวอันนี้เป็นข้อมูลที่
ค่ะ
เราก็จะต้องนำไป พิจารณาต่อไปนะครับแล้วผมก็ได้บอกกล่าวว่าถ้าจะอยากจะเพิ่มเติมก็แจ้งมาก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับภาพรวมในการลงพื้นที่ที่ชุมชนลำชะล่าหรือว่าโคกบ่าวสาวช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะการรับของเองเนี่ยเราเดินไปมอบให้เขาที่บ้านหรือว่าให้เขามา
อืม
อ๋อ
รับจากเราคะ
ครับ ครับคืออย่างนี้ครับช่วงนี้เรามีมาตรการในการป้องกันตามที่สบคขอความร่วมมือนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าในสวเนี่ยไม่เกิน5คนวันนี้เรามาเป็นตัวแทนือยู่ 2ท่านนะครับ
อ ม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กระทรวงพม.ก็เป็นตัวแทนมาอยู่3ท่านนะครับแล้วก็ชุมชนมีคณะกรรมการชุมชน8ท่านและตัวแทนก็มาร่วมด้วยประมาณ 7-8 ท่านนะครับ
ค่ะ
แล้วเบ็ดเสร็จแล้วก็รวมแล้วเจ้าหน้าที่วุฒิสภานะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วไม่เกิน20คนและทิ้งระยะห่าง
ค่ะ
นะครับอันนี้เราป้องกันแล้วก็ให้
ค่ะ
ตัวแทนเนี่ยคณะกรรมการชุมชนเนี่ยรับมอบแทนแล้วก็นำไปืแจกจ่ายแต่ละครัวเรือน
อ ม
นะครับครัวเรือนไหนมีผู้พิการก็เพิ่มไปครัวเรือนไหนมีผู้ติดเตียงก็เพิ่มไป
ค่ะ อ๋อ
ครัวเรือนไหนที่มีผู้ติดเชื้อก็มอบเพิ่มไปนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะท่านค่ะแล้วต่อจากครัวเรือนที่ชุมชนนี้นะคะที่ลำชะล่าเนี่ยค่ะท่านจะต้องเดินทางไปที่พื้นที่ไหนอีกคะท่าน
อ๋อครับ ขณะนี้ก็กำลังเดินทางไปที่ชุมชนคลองกระจะเขตบางกะปินะครับ
อืมไปที่เขตบางกะปิ
วันนี้การนัด
ค่ะ
ที่ชุมชนครับที่คลองกะปิบางกะปินะครับคลองกระจะ ก็อันนั้น100 กว่าครัวเรือนเหมือนกันครับ
อืมวันนี้
คือ ตรงนั้นคนก็เยอะเหมือนกันเนาะตรงบางกะปิใช่ไหมคะท่าน
ท่านจะเดิน
ครับก็ผมขอเพิ่มเติมที่ลำชะล่านะครับ
ค่ะ
ก็เรามีเวลาได้พูดคุยกับชาวบ้านว่าปัญหาเขาคือยังไง
ค่ะ
คือที่ดินเขาเนี่ยนะครับเขา
ค่ะ
เหมือนจะเช่าที่ราชพัสดุ20 ไร่อยู่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ถนนหนทางมันคับแคบและในอดีตเนี่ยก็ใช้แต่ทางเดินกับรถจักรยานยนต์จักรยาน เสาไฟฟ้าเนี่ยมันก็ตั้งตรงกลางถนน
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยความเจริญแล้วบางคนก็มีรถ เก๋งรถอะไรเนี่ยมันหรือว่ารถจะขนส่งอะไรเข้าชุมชนเขาเนี่ยยาก
ค่ะ
เขาก็บอกว่าอยากจะให้ ช่วยประสานงานให้ทาง เขตทางกทมหรือการไฟฟ้าเนี่ยมาขยับเสาไฟฟ้าเปิดทางให้รถได้วิ่งได้ไหมอันนี้ก็
ค่ะ
เป็นเรื่องปกติที่สมาชิกวุฒิสภาสามารถรับเรื่องอย่างนี้ไปประสานงานให้ได้ผ่า
อื
น
ค่ะ
ม
กรรมาธิการนะครับครับ
ค่ะ
ก็คือไปประสานต่อได้นอกเหนือจากเรื่องของ
คือ แปลว่าการลงพื้นที่แปลว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้นอกเหนือจากการช่วยเหลือเรื่องสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 แล้วท่านยังลงพื้นที่ไปรับเรื่องร้องเรียนรับเรื่องเดือดร้อนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับก็พูดคุยกันผมก็ได้แจ้งกับพี่น้องประชาชนว่า ปกติแล้วเนี่ยงานของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเป็นเรื่องของการกลั่นกรองกฎหมาย หรือการควบคุมบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนมีเรื่องอะไรเนี่ยก็บอกฝากเราไปได้เราก็จะไป
ค่ะ
ช่วยดำเนินการตามกลไกของวุฒิสภาก็คือผ่านกรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง
อืม
อย่างเช่นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน นะครับ
ค่ะ
หรือการมาธิการ สังคมนะครับอันนี้ก็เราก็จะผ่านกรรมการนี้ไปดำเนินการต่ออันนี้สามารถรับเรื่องร้องเรียนได้
ค่ะ
แต่ในขณะปัจจุบันวันนี้เราเอาถุงยางชีพมาเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็หมายความว่าเมื่อมีเวลาพูดคุยกันก็เลยซักถามพูดคุยกันื
อ ม
นะครับ
ค่ะท่าน
ก็ พี่น้องประชาชนนะครับตัวแทนมาพูดก็เขารู้สึกเขา ปลื้มใจอะครับยินดี
อืม
ที่มานะครับ
ค่ะก็ได้รับขวัญกำลังใจด้วยนะคะช่วงนี้ก็ต้อง
ค่ะ
ครับ
สำคัญนะคะเรื่องนี้ค่ะท่านคะอย่างนี้ได้เรียกว่าได้สองเด้งเลยได้ทั้งช่วยเหลือในเรื่องโควิดแล้วก็ความทุกข์ร้อนในเรื่องอื่นๆในชุมชนด้วยใช่ไหมคะท่าน
ครับแต่ผมเกือบลืมไปนะครับมีจุดสังเกต
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่าสื่อหรืออะไรเนี่ยกระจายข่าวไป ไม่ฉีดโควิดไม่วัคซีนป้องกันโควิดไม่ลงทะเบียน
ค่ะ
ปรากฏชุมชนนี้บอกว่า ช่วยเอาวัคซีนมาฉีดให้เขาด้วยทั้งชุมชนเลยเขาอยาก
อืม
อืม
จะฉีดวัคซีน
ค่ะ
เนี่ยนะเป็นตัวอย่างว่าแสดงว่าวัคซีนเนี่ยคนต้องการจะฉีดแต่เขาอาจจะเข้าไปในกระบวนการในระบบเนี่ยยาก
อ๋อเข้าไม่ถึง ค่ะ
นะครับ
อ้อ
ดังนั้นเนี่ยเขามีอสมในพื้นที่เขาก็
อืม
ตรงกันครับว่า สามารถที่จะอยากจะฉีดแล้วก็กระบวนการป้องกันเขานะครับตรงนี้นะครับเขามีอสมชุมชน เราก็ถามเขาว่าเขาป้องกันอย่างไรเขามีกระบวนการป้องกันเขาแล้วเราถามว่าเนี่ยคนที่ติดเชื้อในหมู่บ้านเนี่ยในชุมชนเนี่ย
ค่ะ
เขาทำยังไงเขาบอก
อืม
เขาส่งตรวจเขามีวิธีการป้องกันมีระบบการส่งแล้วมีระบบการเข้ารับการรักษาพยาบาลเขามีการประสานงานเราก็ถามว่ามันยากไหมในระดับที่หน่วยงานของรัฐมาดำเนินการเขาบอกไม่ได้ไม่ยากเลยสมมุติเขาติดต่อไปช่วงเช้า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วงบ่ายก็มีรถมารับไปตรวจไปรักษาละเป็นทำนองนี้
อ
อืม
ครับ
ืม
ก็แสดงว่าข่าวต่างๆเนี่ยพอเราลงมาสัมผัสในพื้นที่เราถึงรู้ว่าบางครั้งข่าวเนี่ยก็ไปโจมตีในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ
อ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องขอความกรุณาช่วยกันนะใน
ืม
สื่อไปในทางที่ถูกต้องชุมชน
ค่ะ
ค่ะ
เขาหนึ่งเขาต้องการฉีดวัคซีน
ค่ะ
สอง
อืม
กระบวนการช่วยเหลือหน่วยงานของรัฐเขาบอกไม่ลำบากเลยเขามีกระบวนการของเขานะครับอันนี้จากกลุ่มอสม.ของชุมชนครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านค่ะ
ท่านคะทีนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ท่านลงพื้นที่ไปบางท่านบอกว่าไม่สามารถเข้าถึง การลงทะเบียนหมอพร้อมผ่านโทรศัพท์มือถือได้แล้วมาแจ้งกับท่านตรงนี้ท่านมีการประสานงานต่อยังไงบ้างคะ
อ๋ออันนี้วันนี้ไม่มีกรณีนี้นะครับว่าแจ้งหมอพร้อมเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะติดต่อผ่านกระบวนการของอสม.ชุมชน
ค่ะ
อื
เขารู้สึกว่าอสม.ในชุมชนเขาเห็นว่ามี7
มค่ะ
คน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับจะดูแลเรื่องนี้หมดเลย
อืมก็เป็นคนประสานให้
นะครับ
แปลว่าทางอสม
นะคะ
ครับครับ
เองก็เป็นสื่อกลาง
ค่ะ
ประสานต่อให้
ครับครับ
ค่ะท่านคะถ้าสมมุติว่าใครมีอะไรสงสัยอยากให้ท่าน
ครับ
ช่วยดูแลทางสมาชิกวุฒิสภาช่วยดูแลสามารถโทรเบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลยใช่ไหมคะท่าน 02 831 9111 ใช่ไหมคะประชาชนท่านไหนที่เดือดร้อนใช่ไหมคะท่าน
อ๋อได้ครับได้ครับแล้วก็เป็นตัวอย่างนะครับผมต้องขอบคุณคุณอ้อมคุณฝ้ายนะครับแล้วก็ทีมงานสื่อนะครับที่
ค่ะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์เนี่ยสวลงไปแจกถุงยางชีพเนี่ยก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยโทรมาเบอร์นี้นะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
วันนี้แหละครับ โทรมาเบอร์นี้ว่าเนี่ยเขาลำบากแล้วครอบครัวเขามีผู้เจ็บป่วยแล้วก็อยากจะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรกิน
ค่ะ
ช่วยเอาของถุงยางชีพไปให้หน่อยแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
เราก็ให้เจ้าที่เลขาวุฒิสภาเนี่ยประสานไปก็มีอาหารการกินมียารักษาโรคและอะไรเนี่ยวันนี้ฮะให้เจ้าที่ไปมอบให้ครับที่ หมู่บ้าน บางใหญ่ซิตี้ฮะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับนนทบุรีครับครับวันนี้
อ๋อ
อืม
ก็จัดของไปให้ตามเบอร์นี้ครับพี่น้องประชาชนก็ถ้าเดือดร้อนจริงๆนะครับมีอะไร
ค่ะ
ก็แจ้งมาได้ครับเราก็อันไหนที่เรา ช่วยเหลือประสานงานได้ด้วยความห่วงใยเราสามารถทำให้ได้ก็ทำให้ครับ
ค่ะ
ค่ะท่านค่ะ
ท่านคะเห็นบอกว่าทุกครั้งที่มีการลงพื้นที่คณะสวเอง
ครับ
ค่ะ
มีสโลแกนด้วยสโลแกนว่ายังไงนะคะ
อยากทราบจังเลยค่ะ
อ๋อครับก็คือสั้นๆนะครับก็คือว่า วุฒิสภาเนี่ยนะครับห่วงใยนะครับ เมื่อห่วงใยก็จึงใส่ใจช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนครับก็
ค่ะ
มีอะไรก็บอกนะฮะบางที่ที่เรามีเป้าหมายเราก็ไปแต่บางที่เราก็มันไปไม่ได้ทั่วท่านทราบท่านก็ช่วยบอกมานะฮะเราก็จะใส่ใจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณท่านมากๆนะคะพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่1วันนี้เสียสละเวลานะคะพูดคุยกับเรานะคะแล้วท่านก็ได้ลงพื้นที่ในการช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงต้อง
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณอ้อม
ขอบพระคุณท่าน
ขอบพระคุณ
คุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อย่างที่ท่านบอกไปนะคะว่าถ้าหากว่ามีปัญหาเดือดร้อนไม่ใช่แค่เรื่องโควิด -19 นะแต่ว่าเรื่องอื่นๆทุกท่านสามารถติดต่อไปที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้
ค่ะ
02 831 9111 ค่ะ